ด้านของคุณลีน่าเองก็ขอโทษไปด้วยแต่ขณะเดียวกันก็ฟ้องคุณหนุ่มกลับเหมือนกันเรียกหนึ่งล้านบาท แล้ววันนี้เองก็มี เอ็ม วี พี คุณผู้ชมขาที่สน.พญาไทมีผู้หญิงคนนึงค่ะแกมาจากพัทยานะคะเธอก็บอกว่าเธอมาวีนเลยคุณผู้ชมบอกว่าสิ่งที่คุณลีน่าจังเนี่ยทำไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็เกือบจะมีวิวาทะกันเกิดขึ้นแหมใครไม่ทันบ้างในระหว่างที่เรารอนะคะความคืบหน้าในเรื่องของการสอบปากคำนะคะอยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่สน.พญาไทนะคะก่อนที่เราจะตัดภาพมาที่นี่เนี่ยเกิดอะไรกันขึ้นบ้างนะคะให้ดูสองจอเลยคุณผู้ชมถ้าที่นี่เนี่ยมีอัปเดตว่าทั้งคู่สอบปากคำเสร็จแล้วมีการให้สัมภาษณ์อะไรยังไงนะคะยิ้มจะตัดบรรยากาศสดๆให้คุณผู้ชมได้ชมส่วนที่สน.พญาไทใครมาไม่ทันอยากจะให้ไปดูเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็น เอ็ม วี พี อีกหนึ่งประเด็นเหมือนกันคุณผู้ชมดูแล้วมีความคิดความเห็นยังไงพิมพ์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะคะ
หมดค่าธรรมเนียมศาลค่าทนายไปหนึ่งล้านหมดตัวเลย คือล้านหนึ่งที่ฉันเก็บไว้สะสมปีนี้ฉันหกสิบหกกับท่าน ฉันจะเก็บไว้เผื่อฉันวันไหนหกล้มเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ฉันจะได้มีเงินจ้างคนน่ะมาอุ้มฉันน่ะเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ฉันไง
แล้วก็เลิกร้องไห้ได้แล้วค่ะ
เข้าใจไหมคะท่าน
คุณเลิกร้องไห้ได้แล้วค่ะ
พี่ไปอะไรฉันไหว้ละขอให้ฉันได้แถลงข่าว
คุณเลิกร้องไห้
ขอร้องฉันกราบละให้ฉันได้แถลงข่าว
คุณเลิกร้องไห้ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วนะคะท่าน
เวลาคุณด่าคนน่ะเวลาคุณพูดอ่ะ
เสร็จแล้วนะคะท่านก็ก็ปรากฏว่า
คิดบ้างไหม
ตำรวจตำรวจมานี่หน่อย
ดิฉันไม่ได้ทำอะไรผิดคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์
ตำรวจ ขอตำรวจหนึ่งคนค่ะ
ดิฉันเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งซึ่งสามารถวิพากษ์วิจารณ์
ขอตำรวจหนึ่งคน ขอตำรวจหนึ่งคนชี้ให้จับเลยเดือดร้อนรำคาญ
ของคุณได้ ไม่ได้เดือดร้อนรำคาญอะไรค่ะมันเป็นสิทธิ์
ดำเนินคดีเดี๋ยวนี้เลยดิฉันเดือดร้อนแล้วค่ะกำลังแถลงข่าวท่านควบคุมตัวเดี๋ยวนี้ไม่งั้นดิฉันฟ้องหนึ่งห้าเจ็ด
คือคุณทำอะไรอ่ะเวลาคุณทำอะไรคุณพูดอะไรคุณไม่คิด
ดิฉันขอแจ้งความเลยเดือดร้อนรำคาญ
ดิฉันเป็นแฟนคลับคุณหนุ่มกรรชัยค่ะ
ปรับหนึ่งหมื่นบาทไม่ต้องการเพราะเราแถลงข่าวสื่อเขาต้องการเอาข่าวไปออก ตำรวจควบคุมตัว
มันไม่ใช่ค่ะ
ฉันชี้ให้จับกุมเพราะว่าเดือดร้อนรำคาญฉันขอแจ้งข้อหา
มันไม่ได้เดือดร้อนรำคาญเลยคุณต้องพูดความจริง
เอาไปเดี๋ยวนี้เลยเพราะเขาแถลงข่าวอยู่
คุณต้องพูดความจริงค่ะ
ฉันแจ้งข้อหาเดือดร้อนรำคาญแล้วเดี๋ยวฉันจะตามเข้าไปควบคุมตัวไว้ก่อน
คุณต้องพูดความจริงค่ะ
เดี๋ยวฉันจะตามเข้าไปแจ้งข้อหาเดือดร้อนรำคาญคุมตัวไปก่อน
จะด่าใคร
คุมตัวไปก่อนอ่ะสองข้อหา หมิ่นประมาทต่อบุคคลที่สามสองข้อหา
จะจะด่าใครอ่ะพูดให้ดีคิดก่อนคิดก่อนมีสมองเป็นทนายความคิดก่อน ทำอะไรให้คิดอายุหกสิบห้าแล้วจะพูดจะทำอะไรให้คิด เอาจริงๆเลยนะไม่อยากออกสื่อไม่อยากอะไรเลยแต่แบบว่าอยากจะดูข่าวที่คุณหนุ่มกรรชัยอ่ะ เขาช่วยเหลือประชาชนช่วยคนเดือดร้อนรากหญ้าเนี่ยเพื่อเขาจะเก็บเงินได้พันสองพันเก้าร้อยสองร้อยแปดสิบ เพื่อเขาจะได้เพราะว่าเนี่ยไอไอไอทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ย เขาคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาซื้อมาเขาจะไปขายตอนนั้นมันทอง สองหมื่นเก้าพัน แต่ตอนนี้มัน สี่หมื่น เขาจะไปขายเอากำไรแต่เขาโดนโกงคุณเข้าใจไหมหรือจะให้ใช้ภาษาแบบที่คุณพูดเป็นนะ ด่าใครแบบไหนเป็นไม่ต้องไปด่าหนุ่มกรรชัยหรอกถ้าจะด่าแบบเพี้ยแบบสัตว์อะมันเอากับกูดิ บอกเลย ดูมึงมานานแล้วด้วย ไม่อยากออกสื่อเลยไม่อยากมาอยู่ตรงนี้แต่มันอดรนทนไม่ได้จริงๆอะ
อันนี้พี่มาจากที่ไหนฮะ
มาจากพัทยาเลยจ้ะดูยูทูบทัวร์เพื่อการนี้โดยเฉพาะ
เพื่อการนี้
อะไรที่มันทำให้เราปี๊ดขนาดนี้
คือคุณต้องเข้าใจว่า คุณหนุ่มกรรชัยอ่ะเขาบอกว่าคุณอ่ะอายุเท่านี้แล้ว อ่าหน้าที่การงานความรู้เป็นทนายความแต่คุณแยกแยะผิดชอบชั่วดีไม่ออก การที่ผิดชอบชั่วดีไม่ออกก็คิดแล้วว่าคุณแยกแยะไม่ออกตรงไหนเขาโกงบาทสองบาทเขาขโมยบาทสองบาทก็ผิด
อืม
แต่อันนี้ทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า กระดาษทองคำเปลวมึงยังบอกว่าเขาไม่ผิดอยู่เอาสมองส่วนไหนคิด
อืม
เอาจริงๆเลยไม่ต้องไปด่าหนุ่มกรรชัยสัตว์เอี้ยอะไรเงี้ยมาด่ากับกูดิ
อืม
มึงกับกูเหมาะกัน
อืม
คนคนนี้นะไม่มีใครเอาจริงจริงๆบอกเลย
มาเขามาขอโทษอีกแล้วครับ
ทุกคนอาจจะคิดเหมือนกันเขาขอโทษแค่เรื่องหนึ่งล้านบาท
อ๋อ
แต่เขาไม่ได้ขอโทษเรื่องไปจุดธูปแช่งครอบครัวเขานู่นนี่นั่นอย่าให้พูดเยอะ
อ่า
ดูมึงทุกช็อต
เออ
มาเพื่อสิ่งนี้เลย
อ่า
บอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่จบฟ้องก็ฟ้องเอา
ครับ
คุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์คุณเป็นคนสาธารณะคุณมีสิทธิ์ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์
อืม
คุณมีสิทธิ์ที่จะรับฟังประชาชนอย่างดิฉันนี่ฉันไม่เคยออกสื่อ
อืม
ดิฉันไม่เคยอะไรเลย
อืม
แต่สิ่งที่พูดคือไม่ได้มีบทไม่ได้มีสคริปต์ไม่ได้ออกมาจากตรงนี้ล้วนๆคือแบบอิ่มกับคนคนนี้มาก
ครับ อืม
คือแบบงงอ่ะเออทำคอนเทนต์ ทำอะไรกินข้าวแดกไปด่าคนนู้นคนนี้ไปมันใช่ไหมอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่
ฉันหมดค่า
เอาจริงๆวันนี้อ่ะ มันมันไม่น่าจะมาถึงจุดนี้เพราะว่าเป็นคนที่ไม่อยากออกสื่อไม่อยากออกอะไรอยู่แล้วแต่ถามว่าติดตามข่าวตลอดทุกอย่าง แล้วทุกวันน่ะตาจะเป็นแบบ แพนด้าอยู่แล้วคือดูข่าวเรื่องแม่ตั๊ก
ครับ
คือเราเป็นคนเอ่อประมาณว่าเอ้ยคุณรวยขนาดนั้นแต่คุณเหยียบย่ำ คนจนน่ะที่ซื้อทองคุณสองร้อยกว่าบาท สามพัน กว่าบาท เก้าพัน กว่าบาท สามหมื่น กว่าบาทหรืออะไรก็แล้วแต่คุณอย่าบอกว่าซื้อรถสี่ล้านแล้วมาขายสองล้านเป็นไปไม่ได้ ทองทุกคนรู้หมด ไม่ได้กินหญ้าซื้อเก็บไว้ ขายต่อเพื่อเก็งกำไรถูกไหมคะ
ครับ
ทุกคนนะมีความคิดว่าอย่างนี้ บางคนนะเก็บเงินเก็บเหรียญเก็บอะไรที่ว่าคุณขายสามพันกว่าบาทเพื่อ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เก้าสิบเก้า เก้า หนึ่งใบสองใบสามใบสิบใบเขาคิดว่าตรงนั้นมันเป็นทองเขาเลยแบบเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์สองพัน สามพัน พันห้าอะไรของเขาอ่ะเพื่อที่จะเก็บทองไว้เก็งกำไรแล้วทองเมื่อก่อนอ่ะสองหมื่นเก้า ความหมายของเขาคือที่เรื่องมันมาบานตรงนี้ อันนี้คิดเองนะไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่า เขาเห็นทองสี่หมื่นกว่าบาท เขาก็เลยแบบว่าอยากจะไปขายเอากำไรถูกไหมคะ ทุกคนคิดอย่างนั้น ก็เลยพอไปขายปุ๊บแล้วมันไม่ใช่ทอง มันเป็นทองจริง แต่แบบว่ามันเป็นแค่จุดนิดเดียวคือเอาจริงๆ แค่คุณพูดไม่หมดในไลฟ์สดใน YouTube ในอะไรคุณก็ผิดอยู่แล้ว แต่ความหมายของหนุ่มกรรชัยเขาพูดอันนี้คือกล้าพูดได้เลย คือมันเป็นความจริง พี่หนุ่มกรรชัยเขาบอกว่าเอ่อไม่ให้ค่าคนที่แยกแยะผิดชอบชั่วดีไม่ออกถูกไหมคะ แล้วเขายังเถียงว่าเขาด่าดิฉันอย่างงู้นอย่างนี้ เขาพูดถูกมึงอ่ะ แยกแยะผิดชอบชั่วดีไม่ออก พูดมาได้ยังไงว่าเอ่อตั๊กมันแค่ขายของเอากำไรเยอะไปหน่อย คือแบบคำว่า โกง ฉ้อโกง หลอกลวง สร้างภาพ fake news เนี่ยมัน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 ไม่ใช่เส้นบางๆนะมันคนละอย่าง กับการที่ว่าขายของเอากำไร ขายของเอากำไรคือว่าซื้อผักมาสิบบาทขายสิบห้าบาท อันนี้คือเขาเรียกเอากำไร คือมึงก็เห็นแล้วว่าเออผักเป็นอย่างนี้ แต่ทองอ่ะ คุณเอาทองที่แบบว่ามันไม่ใช่ทองอ่ะ แล้วคุณมาโชว์โดยการที่แบบว่ามันไม่ใช่ อันนี้คือฉ้อโกงหลอกลวงล้วนๆแต่คุณอ่ะเป็นทนายความเรียนกฎหมายมาซะเปล่าทำไมโง่อย่างนี้ทำไมไม่รู้ว่าคำที่ว่าหลอกลวงฉ้อโกงผิดถูกอ่ะ คุณยังแยกแยะไม่ออกคุณแค่บอกว่า มันแค่เอากำไรเยอะไปหน่อย มันไม่ใช่ แต่อันนี้คือไม่ใช่พีคนะ ไม่ใช่พีคสุดๆ ที่อดรนทนไม่ได้คือที่นางไปจุดธูปแล้วสาปแช่งครอบครัวของหนุ่มกรรชัยนี่บอกเลยกล้าเอ่ยชื่อ
ครับ
จะมาบอกว่ากูไม่ได้เอ่ยชื่อ เอาจริงๆเหอะ มึงกล้าไปสาบานวัดพระแก้วไหมว่ามึงไม่ได้คิดถึงเขา
อืม
มึงไม่มีนิดนึงอ่ะ คิดถึงครอบครัวเขา มึงเอาไหมมึงเอาไหมเดี๋ยวกูไปด้วย
อืม
กูก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่ามึงกล้าไปสาบาน กูก็จะขอโทษให้กูกราบ กูก็กราบ ก็คือกูเข้าใจและสำคัญมึงผิด
อืม
แต่กูบอกเลยว่ากูกินข้าว ที่บ้านกูมีร้านอาหารกูกินข้าว กูรู้ว่าที่มึงหมายถึงครอบครัวเขาแต่เอาจริงๆแล้วมึงโชคดีมากเลยนะ กูไม่ได้อยู่เป็นแบบเราไม่ได้อยู่ในสื่อ
อืม
แต่ถ้าณวันนั้นเขามาจุดธูปสาปแช่งครอบครัวของเรา
อืม
ยอมเสียค่าปรับบอกเลย
อืม
เราเป็นคนหนึ่งที่ว่าต้องปกป้องครอบครัว แต่เราก็คิดว่าหนุ่มกรรชัยคงจะแบบ อย่างที่เขาพูดอะไม่ให้ค่า ไม่ให้ราคาอย่าไปสนใจ แต่การที่คุณด่าเขาฟรีๆด่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยการที่แบบไม่มีการสั่งสอนตักเตือนบ้าง มันก็จะลามปามและบ่อยและทำอยู่เรื่อยๆ มันก็ต้องโดน
สิ่งสิ่งที่เขาพูดเมื่อสักครู่เนี่ยฮะเรา
อ่ะ อ่ะ
คิดว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงบ้าง
เอาจริงๆเลยมันแค่คอนเทนต์แค่คอนเทนต์เอาจริงเลยมันน่าจะมีกฎหมายข้อหนึ่งนะที่ว่าถ้าทำคอนเทนต์แล้วมันทำให้สังคมมันเลวร้ายหรือสังคมมันไม่ดีสังคมมันสำคัญผิดหรือมันเป็นตัวอย่างที่ ไม่ดีสำหรับสังคมคนไทยอ่ะมันน่าจะไม่มีคอนเทนต์ประเภทนี้และต้องโดนแจ้งความและเอ่อติดคุก
อืม
จริงๆว่า
มันจะได้ไม่ต้องมีคอนเทนต์ประเภทนี้
อืม
ถูกไหมคะ
จริงๆเราตั้งใจจะมาเจอแม่ลีน่าเลยใช่ไหม
ตั้งใจมากนั่งรถมาจากพัทยาเลย
มาจากพัทยา อ่า
คือมาเพื่อสิ่งนี้คือเอาจริงเลยมีแต่คนคิดว่าแก่แล้วปล่อยผ่านดิฉันอายุหกสิบหกโอ้ยดิฉันแก่ใช่ป่วยไปโรงพยาบาลค่ะ
อืม
ไม่ใช่มานั่งไลฟ์สดกินโน่นกินนี่แล้วไปด่าคนนู้นคนนี้เหี้ยสัตว์ชิบหายขอให้ครอบครัวมึงบรรลัยขอให้ว่ามันไม่ใช่ คุณป่วยไปกินยาค่ะรักษาตัวเองมีตึกมีบ้านมีช่องไปซื้อข้าวกินและกินยารักษาตัวเองก่อน
แต่เขาบอกเขาไม่ได้ป่วยประสาทนะ
ก่อนที่ การป่วยมันมีหลายอย่างบาง
เยอะมาก
ครับ
ที่เข้ามาด่าฉันเป็นพันลายจากพวกยูทูบเบอร์ขโมยของฉันนะคะท่าน ฉันวันนี้ฉันเมื่อวาน
ป่วยแบบเออ